อันนี้คาด่าง
จากหลักร้อยนะครับที่บอกขึ้นเป็นหลักพันคือไอ้ตัวนี้แหละครับ
ใช่ หลักพัน ต้นนี้โดนไปสามพัน
ไอ้ยา
monstera อัลโบที่อ่า
โบตัวนี้เป็นฮอลแลนด์นะฮะถ้าดูนะฮะจะเห็นเป็นใบแผ่นสีเหลืองนี่ที่ผมเตือนเอาไว้
เตือนไว้
แล้วก็ล่อรากเอาไว้ในแก้วเริ่มแตกรากแขนงแล้ว ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการชำนะฮะซึ่งก็จะสะดวกคนละแบบรอรากเนี่ยให้เต็มแก้วผมจะตัดขาดเลยแล้วก็ยกทั้งแก้วกับตัวเนี้ยไปลงรางเป็นเครื่องทำหมอกครับเมื่อในโรงเรือนนี้ความชื้นต่ำกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เครื่องตัวนี้จะทำงานอันนี้ผมต่อตรงเอาไว้เปิดสวิตช์เพิ่มความชื้นให้กับระดับ พื้นผิวหัวใจของตู้เนี่ยเรื่องแรกคือเรื่องอุณหภูมิ
ครับ
ความชื้น
อ่าฮะ
นะฮะสั่งงานผ่านมือถือ
เป็น สั่งงานจากมือถือได้เลยโอ้ล้ำมากเลยนะครับ
ใช่
สวัสดีครับพบกับรายการด่างนรกชัง
สวัสดีครับ หรือสวรรค์แกล้งนะครับ
นะครับผมเทปนี้เนี่ยก็หลังจากที่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับเราออกไปไหนไม่ได้ตอนนี้เขตปราจีนบุรีแล้วก็ต่างใกล้เคียงเนี่ยตอนนี้เป็นพื้นที่สีแดงเข้มเลยนะฮะ
อ่า
เราก็เลยต้องมาใกล้ๆบ้านเรานะครับผมวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาที่โรงเรียนใหม่ของพี่เจ้านะครับเฮียเจ้า
อ่าครับเป็นโรงเรือนใหม่ของพี่เจ้า
ต้องตามกลับไปดูที่ อี พี ห้าป่ะ
พีห้า
เออ อีพีห้า
พีห้าห้า
เดี๋ยวอันนี้จะเป็น อี พี ย่อยของ อี พี ห้าอีกทีครับเพื่อมาอัปเดตว่าวันเนี้ยเฮียเจ้าทำโรงเรียนใหม่วางระบบโรงเรียนยังไงบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวจะไปขอข้อมูลขอความรู้กันเนาะ
อ่ามี โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปดูเลยครับ
โอเค ครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับผมครับ
ครับพี่เจ้า
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
ครับ คันเดิมนะครับ
บ
อี พี ที่แล้วก็ได้รับความนิยมท่วมท้นนะครับ
ฮะครับผม
อี พี นี้ก็มาอัปเดตแบบเพราะว่าโรงเรียนสวยงามมากเลย
อ่า ครับผม
ก็เดี๋ยววันนี้จะให้เฮียเจ้าแนะนำว่าเฮ้ยมีการติดตั้งระบบ
อ่าระบบไฟระบบ
ในโรงเรือนอย่างไรเอาวางหินอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทีทีละจุดเดียวให้เฮียเจ้าแนะนำหน่อยดีกว่าว่าโรงเรือนเนี้ยเริ่มมาจากยังไงบ้างครับอยากให้มันมีพื้นที่ใหญ่
อ่ามีมีอะไร
ครับผม
แค่ไหน
อ่า
ก็โรงเรือนเดิมใน อี พี ห้าที่เห็นคราวที่แล้วมันจะแน่นมากจนไม่มีที่เดินเลย
ใช่ ครับผม ครับผม
ก็เลยพอไม้มันชำเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็เลยต้องขยายพื้นที่แล้ว
ฮะ
เพื่อให้มีพื้นที่รองรับปริมาณของแม่พันธุ์ที่เยอะขึ้น
ครับ
แล้วก็โรงเรือนตัวที่ผมเลือกใช้เนี่ยผมเลือกใช้เป็นโรงเรือนเอ่อตัวนี้เป็นแบบกึ่งปิดนะฮะ
ครับผม
ไม่ใช่ปิดเอ่อ
ก็คือมีลมผ่านเข้าได้
ลมผ่านเข้าได้ผนังด้านข้างทั้งหมดเป็นสแลนเบอร์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด
อ่า
สีเงินคอสามเข็มนะฮะเพื่อให้ลมยังผ่านได้แล้วก็กันแมลงได้ระดับหนึ่งนะฮะกันฝนสาดได้เยอะแหละ
อ๋อ ครับ ครับ
นะฮะแต่ก็ยังมีเข้าบ้าง
นะฮะ
เพื่อให้เรา control ในเรื่องของลมแสง
อืม
แล้วก็อากาศได้ง่ายขึ้น
อืม
เพราะโรงเรือนเดิมเนี่ยเวลาฝนตกแรงๆลมพัดแรงๆเนี่ยไม้โยกจนกิ่งหักเลยอ่ะ
อ่า
บางทีบางทีถ้าโดนฝนแรงๆไฟใบอาจจะช้ำได้เนาะ
ใช่ใบช้ำน้ำด้วยโยกกิ่งหักกระถางล้มเสียหายเยอะมากเลยเลยต้องมาทำอย่างเงี้ยเพื่อให้มันเป็นกึ่งปิด
อ่าครับผม อ่าอ่า อ๋อ
เพราะถ้าปิดเลยทั้งโรงมันจะกลายเป็น อี แวป ทั้งโรง
ครับฮะ
ซึ่งค่าใช้จ่ายก็จะสูงกระโดดไปอีกหลายเท่าเลย
ครับจริงๆก็คือแบบตั้งใจเลี้ยงให้แบบเป็นบรรยากาศธรรมชาติด้วยให้ต้นไม้มันคุ้นเคย
อ่า ใช่
เนาะมันจะได้เวลาแบบเวลารับต้นไม้ต้นไม้ก็จะแบบไม่ไม่เฉามากเลยเนาะ
นะฮะ นะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดเลยคือในโรงเนี้ยความชื้นจะสูงกว่าฝั่งนู้นถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นกึ่งปิดและลมผ่านได้นะฮะ
ครับผม
ความชื้นเฉลี่ยที่นี่ยังไม่เคยต่ำกว่าหกสิบ
อื
นะฮะยิ่งช่วงฝนตกอย่างนี้ถ้าเราดูที่ตัวเลขเนี่ยเก้าสิบเก้าเลยในขณะที่ฝั่งนู้นเนี่ยมันมีเรื่องของค่าลมที่มันพัดผ่านดึงความชื้นในอากาศออกไปด้วย
นะฮะ อ่าครับผม
วันธรรมดาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เอง
อ๋อ
ผิดกันเท่าตัว
ครับผมมันมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดความชื้นมากกว่ากันนะครับแต่ละพื้นที่
เอ่อพื้นพื้นลงโรงเรือนนี้ตอนตั้งแต่ตอนเริ่มสร้างผมเอ่ออัดพื้นดินเสร็จแล้ว
ฮะอ่ะพื้นดิน
ปูด้วยไอแผ่นพลาสติก
ครับผม
กันวัชพืช
กันวัชพืชกันแมลงกันอะไรด้วยปูรองกันโรคก่อน
ใช่ที่น้ำมันซึมผ่านได้ปูทั้งหมดเลยแล้วก็ลงด้วยทราย
อ๋อครับผม อ๋อครับผม
ทั้งหมดแล้วถึงมาลงหินทับหน้าอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
มันเลยทำให้ความชื้นในพื้นดินโซนเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันสูงกว่าฝั่งนู้น ซึ่งฝั่งนู้นใต้หินเนี่ยคือเป็นเป็นดินเลย
อ๋อ เอาไปดีเลยครับ
พอน้ำมันลงมันก็ออกเลยหายเลย
อ๋อครับ
เราไม่มีทรายเพื่อเก็บความชื้นให้กับโรง ฝั่งนี้ฝั่งนี้เลยดีขึ้นในเรื่องความชื้น
อ๋อ ครับผม
แล้วพอผลที่ตามมาคือต้นไม้หลายๆต้นรู้สึกเขาเด้งไว
อ๋อ
ย้ายมามาขุดลงกระถางลงรางลงแปลงอะไรพวกเนี้ย สองสามวันเนี่ยเด้งแล้ว
อ๋อเพราะว่าต้นไม้พวกนี้ชอบความชื้นอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหมมัน
แล้วก็พอรื้อรากก็เดินแล้วด้วยในบางต้นอย่างเงี้ยฮะไวมากครับผมเท่าที่เห็นเลยนะฮะ
อ๋อ อ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูกันเลยว่าครับผม
ด้านในด้านใน ไปดูกันหน่อย
ก็ในนี้นะครับก็จะกลายเป็นแปลงปลูกอ่าอัลโบทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับในตัวแปลงเป็นวัสดุปลูกก็จะเป็นกาบมะพร้าวหนึ่งกระสอบนะฮะกระสอบใหญ่สุดนะฮะเพอร์ไลท์ครึ่งกระสอบร้อยลิตรคือใช้ประมาณห้าสิบลิตรแล้วก็เวอร์มิคูไลท์อีกประมาณน่าจะประมาณยี่สิบลิตรผสมคลุกเคล้าด้วยกัน แล้วก็ลงปลูกได้เลยนะครับข้อสังเกตเลยคือผมย้ายต้นไม้ที่ลงเนี่ยบ่อยมากลงไปแล้ว สามสี่ วันพอมารื้อย้ายปุ๊บรากใหม่เดินแล้วเดินแบบอย่างนี้เลยนะ
วิ่งวิ่ง
ออกมาเป็นนิ้วเลยอ่ะ
เดินกันสนุกเลยแปลว่าเหมือนความชื้นอะไรมันได้นะมันก็แบบชอนไชได้ง่ายขึ้น
ใช่ ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์อ่ะรากยาวประมาณสามนิ้ว
ข้อดีของการลงวัสดุปลูกนี่คือสามารถรื้อรากได้ง่ายด้วยใช่ไหมครับ
สามารถรื้อรากได้ง่ายด้วย
และไม่มีปัญหากับรากขาดรากอะไรเนาะไม่งั้นมันจะต้องพักฟื้นนานเหมือนกัน
ใช่ครับผม ใช่ครับแล้วเราสามารถคือเลี้ยงแนวนอนก็ได้พอต้นเริ่มโตปุ๊บระดันต้นนอนค่อยๆล็อกเขาลงล็อกเขาลงให้ทุกข้อเขาติด
อ๋อ
วัสดุปลูก
ครับผม
แล้วพอถึงเวลาเราจะชำขายเนี่ยทุกข้อก็จะมีรากเป็นของตัวเองแล้ว
ก็ตัด
เราก็ตัดได้เลย
แบ่งได้เลยอ๋อ
ใช่ก็จะไวขึ้น
แต่อย่างที่เฮียบอกคือแบบวิธีการจับนอนเนี่ยข้อข้อเสียคือแบบไซส์ใบมันก็จะได้เท่าเดิมใช่ไหม
ใช่ใบมันจะไม่ค่อยใหญ่
อ่ะ
ไม้ถ้ามันเกาะเมื่อไหร่แล้วมันโตขึ้นเนี่ยใบมันจะใหญ่มันจะฉีก
ใบ มันจะใหญ่อ่า
นะฮะอยู่ที่ว่าเราต้องการทำยังไงถ้าต้นนี้เราจะเลี้ยงให้มันใหญ่แล้วก็เอาเสามาปัก
อ๋อครับผม
นะฮะไล่เขาใหญ่แต่ถ้าต้นไหนเราจะเลี้ยงเอาข้อเพื่อมาชำแบ่ง
คือเอาข้อ อ่าชำแบ่ง
แล้วก็ดันนอนเลย
เน้นทำจำนวน
นะฮะ
อ่าฮะ
ก็จะแยกกัน
อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้พี่เจ้าแนะนำนะครับ เรื่องตัดข้อล่อรากแบบบั้งข้อมันไว้แล้วก็เนี่ยล่อรากมันไว้ที่กระถางครับ
อย่าง
อันนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร่าอัลโบที่อ่า
อ่า โบตัวนี้เป็นฮอลแลนด์นะฮะถ้าดูนะฮะจะเห็นเป็นใบแผ่นสีเหลืองนี่ที่ผมเตือนเอาไว้
เตือนไว้
แล้วก็ล่อรากเอาไว้ในแก้ว เห็นไหมฮะเริ่มเริ่มแตกรากแขนงแล้ว ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการชำนะฮะซึ่งก็จะสะดวกคนละแบบ
ครับ
ตัวนี้ที่ทำอันนี้ไว้ก็เพื่อรอรากเนี่ยให้เต็มแก้วผมจะตัดขาดเลยแล้วก็ยกทั้งแก้วกับตัวเนี้ยไปลงราง
อ่า
ก็คือสามารถพอตัดข้อไปแล้วก็คือเอาไปปลูกได้เลย
เอาไปปลูกได้เลยโดยที่ไม่ต้องอบ
อ่า
ไม้เขาจะเป็นแข็งแรงพร้อมแล้วก็จะมีรากหาอาหารพร้อมในตัว
จะต่างกับการตัดสดนะตัดสดมันก็ต้องเอาไปอบเสียเวลาจริง
ใช่ ตัดสดต้องไปอบใช่ครับถึงแม้ว่าตัดสดแล้วมีราก
ๆครับผม
แต่ก็ต้องอบอยู่ดีเพื่อให้รากเกาะวัสดุปลูกใหม่ในขณะที่เป็นแบบเนี้ยเราไปถึงเราคว่ำแก้วทั้งวัสดุทั้งแก้วมันจะเกาะเป็นก้อนเนี่ย
อ่า อ๋อฮะ
ลงวางเลยกับต้น
วางแล้วเขาก็จะชัยต่อไป
ใช่แล้วเข้าใช้ต่อได้เลย
รากก็คือสามารถหากินได้ได้เลย
หากินได้เลยครับ
อ่า
มาก็จะเป็นตู้อบใหม่ครับอันนี้เป็นไซส์สองคูณสี่คูณสอง กว้างสองยาวสี่สูงสองเมตรนะฮะ
อ่าครับ
ไซส์นี้ก็ หกพัน กว่าบาทที่เก่าเนี่ยใช้ตู้เล็กอยู่สองตู้ไซส์เมตรยี่สิบคูณเก้าสิบเซนสองตู้ แล้วพอช่วงเวลาเราตัดเนี่ยสองตู้เต็มไม่มีที่วางวางไม่พอ
อ๋อ
ก็เลยซื้อตู้ใหญ่ไปเลยทีเดียวแล้วพวกพวกไม้ใหญ่ๆแบบนี้ ยอดอีพีของผม
ก็ใส่ได้เต็มที่เลยเนาะ
ใช่ใส่ได้เลย
เต็มฝั่ง
เขาเรียกว่ารองรับการชำได้อย่างแบบพร้อม
อ่า
แล้วก็
จำหน่ายได้มากมาย
ถ้าอีกหน่อยมันเยอะขึ้นเราก็ทำชั้นมาวางอันนี้ต่อ
อ่า อ่า
อ๋อครับ
ใช่มันสามารถซ้อนชั้นได้อีกสองข้าง
ก็คือนี่ทำชั้นตรงนี้เพิ่มแล้วก็วางไม้ได้อีกอ่า
ซ้ายขวา
ส่วนตัวพื้นนี่ก็ใช้วิธีการเก็บความชื้นด้วยการอันนี้เป็นอะไรให้หินภูเขาไฟ
อ่าหินภูเขาไฟครับผม
อ๋อหินภูเขาไฟเก็บความชื้นด้านล่างนะครับ
ใช่จะต่างกับโซนข้างนอกที่เรายืนเหยียบนะฮะข้างข้างในเนี่ยเป็นอัดทรายเหมือนกัน
อ่าอัดทรายครับ
แต่ใช้เป็นหินภูเขาไฟโปะหน้าเพราะว่าเพื่อให้เก็บความชื้นเพิ่ม
ปกนะอ่า อ่าฮะ
เพราะว่าไอหินกรวดหินคลุกพวกเนี้ยมันไม่เก็บความชื้น
อ๋อฮะ
มันไปเก็บความชื้นที่ชั้นทรายชั้นล่าง
อ๋อมันไปอยู่ข้างล่างอันนี้อันนี้อันนี้มันจะอยู่ในก้อนเลย
นะฮะ ใช่ จะอยู่ในก้อนเลยเผื่อรากเขาแทงทะลุกระถางออกมา เหมือนเขาเองมาจับที่หินอยู่ได้
อ๋อใช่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 
ผมดื้อครับนี่เป็นหินภูเขาไฟนะครับ
นี่ นี่คือจะขโมยเขาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ปกติเราก็จะเอาไปลองก้นกระถางแล้วแต่แล้วแล้วแต่ต้นไม้อะไรเงี้ยครับ
ใช่
พี่เจ้าครับนี่นี่คือเครื่องอะไรนะครับ
เออเป็นเครื่องทำหมอกครับหรือที่เราเรียกว่าเหมือนไดไอซ์อ่ะที่เราเห็นตามคอนเสิร์ตนะฮะจะคนละอย่างกับระบบพ่นหมอกด้านบนนะ
อ่า
สมัยเด็กๆผมเขาเรียกว่าบรรยากาศมาคุ
อ่า ใช่เลยใช่เลยฮะ
บรรยากาศมาคุ
ซึ่งตัวเนี้ยผมจะต่อผ่านกล่อง control ด้านหน้าเมื่อในโรงเรือนเนี้ยความชื้นต่ำกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เครื่องตัวนี้จะทำงานพร้อมกับระบบพ่นหมอกด้านบนนะฮะอันนี้ผมต่อตรงเอาไว้อ่าเปิดสวิตช์มันก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้
อ๋อ
อ่า
ครับผม
คือมันช่วยในเรื่องอะไรนะครับพี่
เฮ้ย เพิ่มความชื้นให้กับระดับพื้นผิว
อะไรที่เป็นคนฟันนี่ชอบชอบไหมครับ
ชอบครับชอบ
เปิดจนจนมันเกินหกสิบแปดแล้วพี่
ใช่แล้วระบบก็จะตัดเอง
อ่า
นะฮะ
สนุกจัง
ถ้าถ้าดูด้านหน้าเนี่ยในแปลงใหญ่ก็ควันตัวนี้ก็จะลงที่แปลงใหญ่ด้านหน้าด้วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่คนทำโรงเรือนพวกไม้ตระกูล monstera หรือ philo ที่จะแนะนำคือตัวนี้ฮะผ้าเฟล
ครับผม
ผมกุเอาไว้ในระดับประมาณเนี้ยเมตรแปดสิบเมตรหกสิบเนี่ยเพื่อเพื่อ
ก็
กันความชื้นครึ่งล่างของโรงเนี่ยให้มันยังมีความชื้นอยู่เวลาลมพัดผ่านมันก็ผ่านแค่โซนบน
อ่า
อ๋อ
เพื่อไล่เรื่องไอร้อนไออะไรว่ากันไปใช่แล้วก็
อ๋อมันก็จะเก็บเก็บข้างล่างก็จะเก็บความชื้นไว้
ช่วยในเรื่องเวลาเราเปิดเครื่องพ่นหมอกพวกนี้ลมข้างนอกก็จะไม่พัดมาให้มันกระจายหายด้วย
อ๋ออ่า
อ่า
มันก็จะอัดอยู่เต็มพื้นในในโรงนี้ทั้งหมด
อ่า
ครับผมให้เฮียอธิบายทีเรื่องผ้าเฟลมันมันมันมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากวัสดุอื่นยังไงบ้างครับ
นะฮะ จริงๆมันคือผ้าอัดซึ่งมันมีให้เราเลือกได้หลายสเปค
ผ้า ครับผม
ผมใช้เอ่อหกมิล
ฮะ
นะฮะมันมีหกมิลมีเซนครึ่ง
ครับ
อะไรประมาณนี้สิบสองมิลหรืออะไรพวกนี้ฮะ
ครับผม
ซึ่งผมเลือกใช้แค่หกมิล
อ๋อ
นะครับเพราะมันเป็นผ้าอัดปุ๊บมันมีความหนาเวลามันเปียกหรือมันโดนน้ำเนี่ยมันจะอมความชื้นอยู่ได้นาน
อืม
บนบนเนื้อผ้ามัน
ครับผม
แล้วก็อีกข้อดีอีกอันนึงคือเวลารากเอ่อไม้พวกนี้มันเกาะเนี่ย
อ่าครับ
มันจะเกาะที่ผิว
ครับผม
แล้วเวลาเราดึงเราสามารถดึงออกได้ง่ายกว่า
คือเขาจะไม่ได้ชอนชัยเหมือนพวกขุยมะพร้าวเนาะ
อ่าเหมือนกาบมะพร้าว
ใช่เพราะว่าความแน่นของมันตัวเนี้ย
กาบมะพร้าวมันจะแกะยาก
มันจะแกะง่ายกว่าขุยมะพร้าวและขุยมะพร้าวถ้ามาทำแผงอย่างเงี้ยมันจะติดตั้งลำบากในเรื่อง
อ่า
อ๋อ
เราต้องมาเอาไอ้แผ่นตะแกรงพลาสติกกัน
อ๋อใช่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 
แล้วก็ยัดขุยหรือ
อ่าครับ
ใช่ใช่
กาบมะพร้าวด้านหลังกลายเป็นผนังสองชั้น
ครับผม
แต่พอขุยมะพร้าวรากเกาะปุ๊บปัญหาคือเราไม่สามารถดึงมันออกเวลามันก้อนอยู่ข้างหลังนอกตะแกรงอ่ะ
อ๋อ อือฮึ
อ่าเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูต้นนี้เนี่ยคือแบบมันเกาะ
ได้
สาธิตการเกาะครับ
แล้วครับ
เหมือนอย่างเนี้ยเพิ่งย้ายมาไม่ถึงสัปดาห์นะครับ
มันเกาะแล้วฮะ
มันเกาะแล้ว
ก็คือรากแบบว่าเกาะติดกับผ้าเฟลครับ
อย่างที่ผมบอกเนี่ยพออากาศความชื้นเข้าได้เนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยเห็นไหมฮะรากเขาจะมีส่วนที่เป็นสีขาวที่เป็นรากใหม่
ครับ
ยาวออกมาทั้งสองรากเลย
โอ้โหดีเลยอ่ะมัน
คือรากเขาเขาไวมากพอความชื้นในโรงนี้ได้นะไม้ตระกูลเนี่ยรากรากเขาจะไวมากแต่ก็มีสิ่งที่ต้องควรระวังคือเอ่อถ้าพวกนี้มีโอกาสเกิดเชื้อราได้
ติด อ๋อเหรอฮะ
ใช่
อย่างนี้เราต้องอยู่พ่นกันลาตลอดเหมือนกันปะ
ใช่เพราะทุกครั้งที่พ่นกันราในโรงผมก็จะพ่นที่ตัวผ้าด้วย
อ๋อมันจะได้มันจะได้แบบ
ใช่ฮะ
การทั้งหมดเลย
นะฮะ
ก็นี่พี่เจ้าก็ได้แบบเตรียมวางมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นต้นพาราไซโซกับต้นไอ้ก้ามกุ้งด่างนะครับ
แค่กุ้งด่าง
ก็คือนี่ก็แบบขึ้นเสาพร้อมที่จะเลื้อยได้เลยโซนนี้
ใช่เพราะก็รอให้ขึ้นเสาแล้วก็เลื้อยขึ้นต่อ
อ่าครับ
ถ้าจะขึ้นอีกก็เอาเสาเนี้ยมาแปะต่ออีกให้เขาขึ้นไป
นี่ผมนึกภาพตอนที่มันโตแบบเกาะ สองข้างนี้น่าจะสวยมากเลยนะ
ประเด็นคือไม่รู้จะอยู่ถึงหรือเปล่าผมนึกว่ามันจะได้โตไหม กลัวโดนตัดก่อน
เดี๋ยวก็จะให้พี่เจ้าเนี่ยพาไปดูระบบการจัดการในโรงเรือนนะครับ ว่ามีแผงควบคุม อะไรตรงไหน ยังไงบ้างครับอ่าครับผม
ครับผมได้ครับก็มาดูด้านนี้
อ่าดูดูดู
ตัวนี้จะเป็นตู้ control หลักของโรงเรือนนี้ทั้งโรงเลยครับเอ่อโดยหัวใจของตู้เนี่ยเรื่องแรกคือเรื่องอุณหภูมิ
ครับ
อยากได้ตู้ที่เวลาอุณหภูมิเกินที่เรากำหนดและสั่งทำงาน กับเรื่องที่ในเรื่องของความชื้น
อ่าฮะ
นะฮะซึ่งตู้นี้ก็คือเซตออกมาแค่ในเรื่องของอุณหภูมิกับความชื้นซึ่งตัวกล่องตัวนี้เราสามารถใส่เซ็นเซอร์ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าแสง
อือฮึ
แสงไม่พอไฟเปิด
อือ
ก็ได้มันเป็น option ที่เราใส่เพิ่มเข้าไป
อันนี้คือเห็นมันมีแอปพลิเคชันดีอยู่ที่คือ
ใช่มัน
อ่าเฮียสามารถเซต
สั่งงานผ่านมือถือ
สั่งงานจากมือถือได้เลยโอ้ล้ำมากเลยนะครับ
ใช่ ดูระบบผ่านมือถือแล้วก็สั่งงานผ่านตัวตู้นี้ผ่านมือถือได้เลยแต่ข้อเสียเดียวของตู้นี้คือในตู้เนี้ย
ครับ
มันมี unit ในการสั่งออกแค่สองช่องสัญญาณ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นผมเลยเลือกเป็นเรื่องของอุณหภูมิกับความชื้น
สองอย่างอ๋อได้สองอย่างอ่ะ
ใช่ สั่งในเรื่องของพัดลมตัวใหญ่ของโรงเนี้ยเปิดเพื่อไล่ความร้อนออก
ครับ
กับสั่งตัวทำหมอกที่เห็นเมื่อสักครู่เนี้ย
ครับผมให้มันขึ้น
เพื่อให้ความชื้นเพิ่ม
อ่าฮะ
นะฮะแค่สองอย่างถ้าอยากได้ตัวที่สั่งให้ไฟติดอีกก็ต้องสั่งกล่องกับตู้ชุดนี้มาอีกชุดหนึ่ง
อ๋ออีกชุดหนึ่งเพิ่มมาอีกสองสองช่องสัญญา
ใช่เพราะว่ามันจะ แต่ตัวมันตัวเดียวเนี่ยเราสามารถใส่เซ็นเซอร์ได้ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นตรวจความเคลื่อนไหว
อืม
ผู้บุกรุกตรวจปริมาณน้ำฝนภายนอกฝนตกแล้วระบบพ่นน้ำไม่ทำงานมีหมดเลย
เครื่องเดียวเหมือน smart home เหมือนกันนะแบบเป็นอัจฉริยะครับ
ใช่เป็น smart home ซึ่งมันสามารถต่อขาเข้าเนี่ยได้ได้เยอะมากแต่
smart
ขาออกมันสั่งได้สอง
อ๋อครับ
นะฮะเราก็จะเห็นแล้วอุณหภูมิภายในตอนนี้ฝนตกอยู่ ยี่สิบหกจุดเก้าศูนย์
อ่าครับผม
องศา ความชื้นตอนนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ เต็ม max เลยฮะของของระบบความชื้น
เต็มไหม ส่วนใหญ่ควรจะมีความชื้นประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อต้นไม้พวกนี้ชอบอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบ
อ่าชอบอยู่ประมาณเอเวอเรสเจ็ดสิบ
ใช่เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปดแล้วแต่
อ่าฮะ
แต่ช่วงที่เขาอยู่จริงๆอ่ะคือประมาณเจ็ดสิบ
ครับผม
บวกลบห้า ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์แค่นี้เอง
โอ้โห ไม่มีปัญหาอะไร
พอมันเกินขึ้นมาอย่างเงี้ยเราทำอะไรไม่ได้เพราะว่าฝนมันตก
อ่าครับ
แต่โดยพืชเนี่ยถ้าความชื้นสูงขนาดเนี้ยเขาจะงดการคายน้ำ
อ๋อ
อ่า
พอเขาหยุดการคายน้ำสิ่งที่ตามมาคือเขาจะไม่สังเคราะห์แสงเขาจะไม่โต
อ๋อมันจะไม่โต
ใช่ หรือมันจะโตช้าเหมือนเหมือนเวลาเราอบเอ่อไม้ในตู้เห็นไหมฮะ
อ่า อ่านึกออกนึกออกครับ
เขาจะไม่ค่อยโตเขาจะโตช้าเขาหยุดการคายน้ำหลักการเดียวนะครับหลักการเดียวกัน
อ่าฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาให้เจเจามาแนะนำราคาต้นไม้อัปเดตอีกแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ราคาค่อนข้างแบบ ถีบกันขึ้นมาอีกแล้วแล้วก็มีไม้หลายตัวที่เราคิดว่าราคาไม่แพงหลักร้อยเนี่ย เดือนเนี้ยมันกลับมาเป็นหลักพันอยากให้เจเจาแนะนำหน่อยว่ามีต้นอะไรบ้าง
ตลาดตอนนี้มันเปลี่ยนเปลี่ยนในเรื่องของไม้ที่เป็นพรีเมียมอ่ะผมเรียกพวกนี้พรีเมียมแล้วกันก้านส้ม
พรีเมียมอ่า
มิ้นหรืออะไรพวกเนี้ยราคายังเท่าเดิมอยู่ใกล้เคียงบวกลบ
อ่าอ่าคาราเมลเท่าเดิมอ่ะ
ใช่บวกลบไม่ไม่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่พอมือใหม่เข้ามาแล้วจับพวกนี้ไม่ไหว
ไม่ไหวไปเล่นตัวเล็กๆหน่อย
เขาลงเขาลงไปไล่จับตัวล่างราคาตอนนี้คือไม้ตัวล่างที่เป็นหลักร้อยทะลุหลักพันหมดเลย
อ่าใช่ อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อไหลขาวไหลชมพู Pink Splash แบบเนี้ย
พิงสเปซก็มา
อ่า
เมื่อก่อนกระถางร้อยห้าสิบ
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ต้องมี เท่าไหร่แปดร้อยพัน
ผมเห็นตั้งแต่สี่ร้อยจนเป็นพัน
ใช่จะเป็นพันแล้วนะฮะคือพอเป็นไม้กลุ่มล่างตอนนี้ราคาขึ้นหมดเลยแล้วก็อีกตัวนึงพลิกพีก็พวกกล้วย
สี่ร้อยจนเป็นพัน อ่า
อ่ากล้วยด่าง
ใช่ครับ กล้วยด่าง
นะฮะ
กล้วยด่างอันนี้เป็น
ฟลอริดาครับ
แล้วก็ในกลุ่มพวกพืชผักสวนครัว
ให้เฮียแนะนำหน่อยนี่อ่ะอย่างต้นแรกนี่พริกครับ
ตอนแรกนี่เลย
อ่า
พริกด่าง
พริกด่างก็ต้องเก็บนะครับ
แต่ที่งงคือใบมันด่างนะต้นข้อลายด่างชัดเจนเลยแต่เม็ดพริกมันไม่ด่างอ่ะ
ใช่
เม็ดมันออกเป็นเผือก
เออเม็ดมันเผือก
เม็ดออกเปลือก
ใช่ในขณะที่ต้นเนี่ยลาย
สวยเนาะ
ลายแบบอัลโบเลยที่ข้อต้นเนี่ยเป็นลายเส้นๆเลยอ่ะ
ลายเอา
นี่ก็เอาไปทำ ผัดกะเพรา
นะฮะอีกหน่อยเดี๋ยวที่ร้านก็จะมีเมนู
เมนูผัดกะเพรา
เมนูด่าง
กะเพราพริกด่าง
เออ
อันนี้ข่าด่าง
จากหลักร้อยนะครับที่บอกขึ้นเป็นหลักพันคือไอ้ตัวนี้แหละครับ
ใช่ หลักพัน ต้นนี้โดนไปสามพัน
ไอ้ยา แต่ก็
สามเดือนก่อนหลักร้อย
หลักร้อยครับแล้วก็แบบบ้านคุณลุงคุณป้าใครใครปลูกทิ้งไว้เยอะๆเนี่ยตอนนี้เป็นโอกาสคุณแล้วครับไปขุดมาเลยนะครับ
แล้วก็ขิงด่างฮะ
ขิงก็ด่างและ
อ่าใบชะพูด่าง
ชะพูครับ อันนี้ไปกินเมี่ยงครับ
ภูหมากหมากภู กินเมี่ยงครับ
กินเมี่ยงกินเมี่ยง
ทำเมี่ยง ไม่กล้าห่อเลยครับด่าง
เมี่ยงด่าง
กินกินเมี่ยงแบบพรีเมียมนะฮะ
พริกไทยด่าง
พริกไทยด่าง
ใช่ นี่พันกว่าบาทแล้วพริกไทย
แต่ผมสังเกตส่วนใหญ่พวกไอ้พวกนี้แบบเวลามันมีมีลูกอะลูกมันจะไม่ค่อยด่างมันมันจะด่างเฉพาะใบ
ใช่แต่แต่พริกไทยเม็ดเม็ดด่างครับผมเคยเห็นใช่
เอาไม่ด่างใช่ไหมอ๋อเหรอ
เม็ดเป็นลายเลยก็จะเป็นกลุ่มพวกเนี้ยที่ช่วงเนี้ยราคากระโดดขึ้นมา
ก็แปลว่าช่วงนี้ใครไปเข้ากรุ๊ปไอ้เพื่อครัวด่าง
พืชผักสวนครัวด่าง
ก็เข้าไปดูว่าชอบลายไหนก็ซื้อเก็บกันไว้ก่อนนะครับนะครับเพราะผมก็บอกไม่ได้ว่าอยู่ดีๆมันก็ขึ้นกันมาเองเนาะ
นะฮะ ใช่ไล่ไปยันมะม่วงมังคุดละมุดด่างโผล่มาหมดเลย
เออ ใช่เมื่อเช้าผมไปเอฟบรมุดด่างมา
ในห้องนั้น นะฮะ
อะไรที่เป็นด่างนี่ตอนนี้ราคา พุ่งทะยานครับ
นอกจากใบสวยแล้วลูกยังกินได้ด้วยนะครับเออ
ครับ แล้วก็นี่อันนี้เป็น
อ่ะ
ต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวประกายดาวครับ
เสน่ห์จันทร์ประกายดาวใช่
ที่ที่บอกว่าตอนนี้คนงานหากันให้ควักเลยนะครับราคา
ราคาตัวนี้ก็กลับมาขึ้นอีกรอบหนึ่ง
คือต้นที่มันติด หมายถึงว่ามันติดชมพูเนี้ยคือเป็นที่นิยมคือแบบสวยครับ
สีสวยครับ
อันนี้เป็นต้นอะไรครับพี่เจ้า
เอ่อว่านหางจระเข้ด่างครับ
อันนี้เป็น นี่ว่านหางจระเข้ด่าง
อ่าตัวนี้เอาไปทาหน้าไม่ได้นะครับ ทาหน้าแล้วหน้าด่าง
อ๋อ อ๋อหน้าด่าง
ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อฉลุด่างมีตั้งแต่ฉลุอินโด แล้วก็ไล่มาฉลุขาวใจอ่าฉลุขาวเจแปนฉลุเหลืองใจแอนนะฮะแล้วก็เป็น philo ใบพาย
ครับ
epi marble ตัวนี้ tricolor ครับ
นี่ไทยคัลเลอร์
นะฮะ แล้วก็ภูระเบิดด่างนะฮะแล้วก็มาไวโอลีนนะครับก็คือไม้ที่ย้ายมาจากฝั่งนู้นส่วนหนึ่งแหละแต่เพียงว่ารอบนี้มันโตขึ้นแล้ว
อืม อือฮึ
มันเริ่มใหญ่เริ่มเริ่มเห็นแล้วว่าเออลายใบเป็นยังไงหน้าตาใหญ่เป็นแบบไหน
ตรงนี้คือวางเป็นโซนไม้เลื้อยอ่ะใช่ไหม
นะฮะ ใช่เลี้ยงเอาไว้แล้วก็พวก
ต้นไม้เลื้อย เอา
ไม้เล็กๆที่ชำเอาไว้ก็จะไว้อยู่ด้านล่างเพราะไว้กับพื้นทรายเนี่ยข้อดีมันคือมันจะเย็น
อ่าฮะ
นะฮะ feel เดียวกันกับตู้อบเลยเพราะผมเคยลองไอตัววัดอุณหภูมิช่วงกลางวันที่ในตู้เอ่อในเนี้ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ความชื้น
ครับ ครับ
เอาตัวนั้นมาวางที่พื้นตรงนี้ตัวนี้เก้าสิบกว่าเลย
โอ้
นะฮะ
ครับผม
เพื่อให้ให้พื้นตรงนี้คือไอตรงนี้มันได้เย็นตลอด
อือฮึ
นะฮะพวกไม้อนุบาลไม้เล็กเนี่ยสบายเลย
ครับผม
หลบแสงจากตัวบนด้วยมีตัวบนช่วยพรางแสงให้
อืม
พอตรงนี้ความชื้นมันได้ปุ๊บเนี่ยอย่างตัวเนี้ยที่ผมเพิ่งตัดเมื่อวันก่อน
ครับ
ผมก็ไม่ต้องอบผมวางเรียงไว้นี่เลย
อ๋ออันนี้คือที่ตัดข้อมาแล้ว
ใช่ก็วางวางไว้อย่างนี้
ตัดตัดสดมาแล้วก็วางเลย
ใช่เขาก็เด้งอยู่อย่างนี้ได้เลยโดยที่ใบไม่ตกไม่เหี่ยว
อ๋อเวลาตัดข้อเวลาชำเนี่ยจะดูยังไงว่าเราจะเอาเข้าตู้อบหรือไม่เข้าอะเฮีย
นะฮะ ถ้ารากน้อย
ครับผม
หรือตัดสด
อือฮึ
มุมไหนก็ต้องเข้า
ยังไงก็ต้องเข้าใช่เพื่อเพื่อให้เขาเร่งรากออกมา
ใช่เพื่อ เพื่อให้เขาเร่งรากอย่างหนึ่งอย่างอย่างที่สองคือเพื่อให้เขาปรับตัวกับลดการคายน้ำ
อ๋อครับ
เขาเคยอยู่กับรากชุดเดิมกับต้นเดิมเนี่ยเขาคายน้ำสมมติเขาคายน้ำอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
อยู่ดีเราไปตัดเขาออกเลย
อ่าฮะ
แล้วรากเขาเหลือแค่เส้นเดียว
ครับผม
เขายังคายน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่
อ๋อไม่ได้
ใช่เพราะฉะนั้นใบเขาจะเหี่ยวตกไวมากนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่อย่างที่บอกคือถ้าเราเคยเห็นต้นที่เราตัดเตือนเอาไว้ก่อนเกิน
เฉาอ่ะเขาจะเฉา
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ
ไอ้พวกนี้ก็เอา
ของต้น
ไม่ต้องอบ
ใช่เขาเขาจะรู้แล้วว่าเขาต้องหากินจากรากของเขาเอง
อ่า อ๋อครับผม
พอเราตัดแยกขาดเมื่อไหร่ปุ๊บเราลงกระถางระวางอย่างนี้ได้เลยที่ความชื้นพอใบไม่ร่วง
ครับ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในต้นที่พี่เจ้าบอกนะครับก็คือ อันนี้ต้นนี้ไม่ได้อบนะครับ วางแบบที่พี่เจ้าบอกแล้วก็
ใช่วางไว้นี่เลย
จะมี
ลาก
รากอ่ะแค่เห็นรากก็คือเนี่ย ยอดยอดเขาเนี่ยจะเจริญเติบโตเริ่มเริ่มออกมาแล้ว
แทงละ
เตรียมแทง หลอดใหม่นะครับ
อันนี้ก็ alocasia โอกินาวานะครับ
โอเค โอกินาว่าครับ ที่เมื่อก่อนทุกคนบอกว่าโอ้ราคาไม่เท่าไหร่
คือ เมื่อก่อนนี้ตัวนี้แบบ top มากเลยนะ
ท็อปท็อป
ในกลุ่ม alocasia แบบตอนนี้ราคาแบบว่าผมตกใจมากครับ
ใช่
จริงๆอ่า อี พี นี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากจริงเราจะมารับไม้จับๆนะครับกับเฮียด้วยนี่ครับ
ครับผมต้นแรกนี่ครับเป็น tricolor นะครับ ล่างสามแล้ว
นางสามีหูนะมีหู
ใช่มีหูแล้วเป็นห้าแฉกผมเรียกปลากระเบนอ่ะมันเหมือนเอกเบนราหูอ่ะ
นี่ ปากกระเบน
อืมนะฮะ
อันนี้เป็นตระกูล syngonium นะครับ
syngonium
Syngonium tricolor ครับผม
อ่า
โอ้ขอบคุณครับเฮีย
อ่าเนี่ยครับผมครับผมแชมป์ครับ
โอ้ย top เลยนะครับของ syngonium
ท็อปเป็น syngonium อ่า
นะฮะ
ครับ
ต่อมาครับเป็น aurea ครับผม monstera aurea
อาเรีย
อืม
borsigiana ครับผมหน่อแทงแล้วของ
อ่าครับ ใบไม่สวยไม่เป็นไรครับแทงข้อใหม่นี่
เฮ้ย
นะฮะ
แล้วนี่อ่ะผมก็มีต้นไม้มาให้พี่เจ้าเหมือนกันอันนี้เป็น
นะครับ
alocasia Dragon Scale นะครับอันนี้อันนี้ให้พี่เจ้าครับ
ครับผมใช่ครับครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับผม
ับเดี๋ยวจะลงในแปลงใหญ่
อ่า
นะฮะ
ให้พี่เจ้ามี
แล้วก็มีอันนี้ให้กลับครับ
เฮ้ย
อันนี้เป็น
มันคือตัวต้นเดียวกับต้นนี้แหละ
อ่าครับ
tricolor แต่เพียงแต่ใบเนี้ยมันไม่มีด่าง
อ๋อ
อ่าครับ
นะฮะ
เอาไปลุ้นเอา
เอาไปลุ้นเอา
อ๋อเดี๋ยวครับครับ
นะฮะครับผมครับ
นี่ครับ
ได้ครับ
เย
นี่
้
โอเคครับ
ในวันนี้นะครับเราก็ได้กลับมาที่โรงเรือนใหม่ของเฮเจ้านะครับได้สาระความรู้มากมายสุดท้ายนี้ก็อยากให้เฮเจ้าฝากอะไรนิดหน่อยครับ
ก
จบ็
ถ้าใครสนใจจะมาเยี่ยมชมมาดูไม้ด่างนัดกันมาได้นะครับทาง Facebook นะฮะ In the Garden นะครับหรือถ้าจะหาพิกัดใน Google Map ก็พิมพ์ InTheGardenPrachin นะฮะก็จะเจอเลย
ถูกครับ ใช่ครับ
ถ้า In the Garden ปราจีนไม่เจอมันขึ้นเยอะก็พิมพ์นางนายชาบูแอนกิวปราจีนบุรียังไงเจอแน่นอนครับเพราะอยู่ที่เดียวกัน
ใช่ครับยังไงก็มากินเนื้อย่างกันได้นะครับ
ครับผม ได้ครับผม
เพราะว่าอร่อยมากเลยแล้วก็สุดท้ายครับเราก็ขอเนี่ยครับสปอนเซอร์กับทีมงานของเรานะครับเราจะหาค่าน้ำมันนะครับตามถ่ายกัน
เสื้อสวยมากเลยนะนี่
เป็นเสื้อรายการและก็เสื้อช่องของเรานะครับด่างนรกชังหรือสวรรค์แกล้งและ Khao Ito Movement นะครับเสื้อช่องของเราก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับตอนนี้เสื้อก็มีทุกไซส์ก็จะมีราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทถ้าไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล ขึ้นไปนะครับจะราคา ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าเนาะ
ครับผมครับครับ
ครับผมยังไงขอบคุณพี่เจ้าอีกครั้งครับ
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม
เฮ้